승객 안전을 위해 마스크 착용 의무화를 시행 중이며
หลังจากเมื่อวานเราได้บอกลาเจ้าชายน้อยบนขุนเขาแห่งเมืองปูซานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้ขึ้นรถบัสคันแรกเพื่อลงมาจากเขาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ รถบัสลงมาด้านล่างแล้วค่ะ เป็นพื้นราบเรียบแล้ว ต่อจากนี้เราจะต้องนั่งรถบัสอีกหนึ่งคันเพื่อไปย่านชายหาดค่ะ ที่มีคาเฟ่เยอะๆ วิวสวยๆ เห็นสะพานด้วยค่ะเพื่อนๆ อยู่บนรถบัสคันแรกนะคะ เราก็ลงข้ามถนนมาค่ะ เพื่อมาขึ้นรถบัสคันที่สอง ข้ามทางม้าลายของเกาหลีปูซานรู้สึกถึงความปลอดภัยค่ะ ถนนก็4เลนนะคะ แต่จะไม่มีรถมอไซค์หรือรถยนต์แทรกเพื่อจะรีบไปเหมือนกรุงเทพบ้านเราค่ะ ไม่ต้องคอยมองซ้ายมองขวานะคะ ประเทศไหนก็มีนกพิราบค่ะ บินอิสระมาก ตอนนี้เรามายืนกันตรงนี้ค่ะ เพื่อจะขึ้นรถเมล์คันที่2 เพชรใช้บัตรเติมเงินนะคะ ชื่อบัตร POP Pop ค่ะเพื่อนๆ บัตรนี้เรามีเงินในบัตรแตะรถบัส สามารถแตะขึ้นรถใต้ดินหรือว่ารถไฟไปสนามบินได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราลงจากรถบัสคันที่2เรียบร้อยแล้วมาถึงแล้วค่ะ ฝนตกนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่หนักมากเดินได้ค่ะ เดินตามทางค่ะ เห็นน้ำทะเลแล้วค่ะเพื่อนๆ บางตึกยังทำการซ่อมแซมยังไม่เปิดเลยค่ะ ซ้ายมือของเรา เดินลงบันไดง่ายๆค่ะ บรรยากาศดีเริ่มเห็นความสวยงามแล้วค่ะเพื่อนๆ และแล้วเราก็มาถึงวินยอฮุนมุนอาวาอิน ขอเรียกว่าหมู่บ้านชายทะเลละกันค่ะเพื่อนๆ แดดจะมาประมาณ1นาทีแล้วก็จะหายไปประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ลมก็มีนิดหน่อย เพราะว่าอยู่ย่านชายฝั่ง
สวยอยู่เด้อ ทาสีพื้น ก็เลยดูสะอาดใช่ไหมไอ้หินใหญ่ๆอะ
เริ่มต้นการเดินนะคะ ขวามือเป็นอ่าวค่ะ ซ้ายมือเป็นร้านที่ระลึก ทำกุญแจ ทำกรอบรูป วาดรูปเหมือนของที่ระลึกอะค่ะเพื่อนๆ หรือว่าเราจะเดินขึ้นสเต็ปขึ้นไปอีก 2-3 ชั้นเพื่อเข้าร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกตามซอกตามซอยซ้ายมือได้เลยค่ะ
อะไรร้อนเหรอ
เสื้อแจ็คเก็ตของไกด์สาวเราก็จะหนานะคะ แต่ของเพชรนั้นใส่3ชั้นยังหนาวอยู่เลยค่ะ มันเป็นแบบบางค่ะ เราไม่ได้มีเสื้อผ้าแบบใส่เพื่อรับหน้าหนาวจริงๆ เพราะเราไปแค่อาทิตย์เดียว ใส่อะไรที่มีค่ะ ก็เลยจะหนาวนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ วิวนี้สุดยอดค่ะเพื่อนๆ ร้านไม่ได้เปิดทุกร้านนะคะ ตามที่เห็นบางร้านเปิดบางร้านปิด แต่จากการที่เห็นก็คือการทาสีใหม่ค่ะ ตรงนี้สีฟ้าเลย เดินไปก็ตื่นเต้นกับวิวทิวทัศน์ไปค่ะ เพราะว่าซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นขั้นบันไดเดินขึ้นนะคะ เป็นภูเขาค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารชั้น2ชั้น3แล้วแต่เราเลยค่ะ เดินขึ้นเดินลงได้เลย แต่ก่อนจะเดินลงต้องหาอะไรใส่ท้องก่อนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังมองหาค่ะ ว่าร้านไหนมีก๋วยเตี๋ยวร้อนๆทานบ้าง มีช็อกโกแลตร้อนๆ ให้เพชรได้รองท้องบ้าง เจอแล้วร้านนี้ ร้านสวยสะอาดค่ะ สีน้ำเงินขาวตัดกัน คุณป้าใจดีบอกมาดูเมนูตรงนี้ได้ค่ะ ทำคนเดียวค่ะ หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่เพชรเห็นในเกาหลีนะคะ อยู่มา2วัน ร้านอาหารแบบนี้ค่ะ จะมีพนักงานหรือเป็นเจ้าของร้านคนเดียวค่ะ จะไม่ได้มีพนักงานคนช่วย เพชรถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเกาหลีทานอาหารเสร็จแล้ว จะต้องนำถาดนำจาน นำอุปกรณ์ไปคืนที่เคาน์เตอร์ค่ะ สั่งเป็นชีสต้มบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ ต้มเส้นนะคะเพื่อนๆ แต่ใส่ชีสด้วย เกาหลีเขาจะต้มเส้นนานๆ เส้นจะได้นุ่มๆ ใส่ไข่ ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ที่ไทยนะคะ ต้มกันแป๊บเดียวแล้วก็ทานกันได้เลย ความแตกต่างระหว่างเส้นไทยกับเส้นเกาหลีจะต่างกันตรงนี้ค่ะ เส้นเกาหลีต้องต้ม 3 นาที 5 นาทีในหม้อจริงๆอะค่ะ เคี่ยวแล้วเคี่ยวอีกเส้นก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็จะยาวค่ะ ไม่ต้องตัด แต่ที่เมืองไทยเราจะบิเส้นหักเส้นตัดเส้นก่อนต้มใช่ไหมคะ เพราะเราไม่อยากทานเส้นยาวๆมันลำบากใช่ไหมคะ อันนี้ความแตกต่างระหว่างเกาหลีกับไทยค่ะ เกาหลีกินเส้นยาวๆกันไปเลย สูดพยายามแล้วค่ะ <laughs> อร่อยค่ะเพื่อนๆ และทุกครั้งที่เข้าร้านอาหารเกาหลีนะคะ ผักดองค่ะ จะต้องมีให้แก้ม ไม่ว่าจะทานเป็นข้าวหน้าหมู หรือบะหมี่แบบนี้ หรือร้านหมูย่าง ทุกร้านค่ะ เข้าไปปุ๊บ ผักดองวางก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ รวมอยู่ในเซตเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกันเพลินๆค่ะ อร่อยเหลือเกินน้ำซุป ขนาดอากาศหนาวเพชรก็ยังว่าน้ำซุปของเกาหลีร้อนมากค่ะ แต่เวลาเพชรดูคนเกาหลีเขาทานกันแล้ว พอถ้วยตั้งปุ๊บเขาจะซดกันเลยค่ะ ซุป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 เส้นเลยค่ะ แต่เราคนไทยยังไงต้องเป่าก่อนค่ะ เพราะว่าร้อนเกินค่ะไม่ไหว
เตี๋ยวกับน้ำ 8,000 วอนค่ะเพื่อนๆ ไปกันต่อค่ะ แดดหายไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มีแต่ความอึมครึม พยากรณ์บอกว่าวันนี้ฝนจะตกตอนมืดๆนะคะ พรุ่งนี้จะตกแน่นอน ไปค่ะ ก่อนที่ฝนจะตกไปกัน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna Overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh,
เดินไป 40 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้จะเดินต่ออีกสัก 15 นาทีนะคะ แล้วก็จะกลับไปที่โรงแรมค่ะ จะนั่งรถบัสไป วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ
you're some kind of
ฝนน่าจะตกคืนนี้ค่ะเพื่อนๆ
baby, you give me midnight.
บรรยากาศดีค่ะ
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
감사합니다. 감사합니다.
Looks good. Look at him.
Open.
Very good English.
<laughs>